กัดสนุกไหมเนี่ย
นก
โอ้โห
นก
โอ้โห กัด
กำลังจะเอาเสื้อไปเก็บดูดี
ทำไมอ่ะ จะพอแล้วเหรอ อันนี้เข้ามาหน้ากล้องหน่อย เออเออเด็กสนุกใหญ่เลยนะครับ ถนนเป็นคลอง
ดารัวจีกระดานเวดาวุนเส้นสายฝน ตีสกอน้องขนอกระติมซอโบลองดาไตรไพร ดาจำปุกกระเชอ ดะมุนองปรุงกมร สระยุ่มปาทมบโจลตาเต็ดมองเต็ดมองเต็ดมองตาพนีแลโดอาตาขโมยมีอุงงตาเต็ดมอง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 ตาพนีแลโดอาตาขโมยมีอุงงตาเต็ดมอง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 ตาพนีแลโดอาตาขโมยมีอุงงตาเต็ดมอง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 ตาพนีแลโด
จะอ้วก
ถ้าขโมยทมทม
อืม
อันนี้มาดูเด็กเล่นน้ำเร็ว มาดูพวกรุ่นอาปี้เนี่ยเล่นน้ำเด้อ เด้อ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 
โทรศัพท์อย่าถือไปใกล้น้ำลูก
เดี๋ยวจะถ่ายดู
กินไป
โกนกลุ่มโกนโนแมวสุเลียงสุเกตเบเตนังไก
ได้ปลากี่ตัวแล้วเนี่ย
สระน้ำอือหือ กลายเป็นทะเลให้เด็กเล่นน้ำ
ว้า
ยังไม่จะ ให้เด็กเล่นน้ำ
ว้า
ยังไม่จับปลากับยายเตือนนะ อืม
ดารัวจีกระดานเว
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ดาวุนเส้นสายฝน
ผมเด่นดอกป่านะครับ คลิปนี้ก็จะ
ตีสกอน้องขนอกระติมซอโบลงดาไตรไพร
เอ่อเก็บไว้เป็นความทรงจำ
ดาจำปุกกระเชอ
นะครับถนนทางเข้าบ้าน
ดะมุนองปรุงกม
ตอนนี้น้ำก็สูงประมาณหัวเข่านะครับ
สระยุ่มปาสมบโจล
เอ่อกลายเป็นเส้นทางที่สัญจรไปไหนมาไหนไม่ได้ละ
ตาเต็ดมองเต็ดมองเต็ดมอง นี่แลโดอาตาขโมยมีอุงงตาเต็ดมอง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 ตาปนีแลโดอาตาขโมยมีอุงง
นะครับ เนี่ยครับก็เป็นถนน
มองเต็ดมองตา
ทางเข้าหน้าบ้านนะครับ
อาตาขโมยมีอุงงตาเต็ดมองเต็ด
ก็จะมี
มองเต็ดมองตาปนี
พี่น้องมา หาปลานะครับ ใส่มองหาปลานี่โอ้โหน้ำ ท่วมหัวเข่านะครับ น่าจะประมาณ แปดสิบเซนได้เจ็ด เจ็ดสิบแปดสิบหรือเปล่าประมาณเนี้ย นะ อันนี้ก็รถสัญจรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เอ่อว่าคนใส่มองจะ ได้ปลาหรือเปล่า อย่างนี้รถก็วิ่งไม่ได้แล้วเนาะตาน้อย โอ้โห กลายเป็นคลองไปเลย โอ้ นี่ใส่มอง
เก็บหมดแล้ว
ใส่ตั้งแต่กี่โมงตาน้อย
ประมาณเจ็ดโมงมั้ง
อืม
เจ็ดเจ็ดเที่ยงเจ็ดกว่า
โอ้โห <laughs> ใส่มองบนถนน
บนถนนเลย
<laughs> โอ้
อันนี้สามศูนย์
เอ้ยสามศูนย์บ่นี่
อืม
รอดู รอดูพรุ่งนี้เช้าตาน้อยผมว่าเนาะอู้
โอ้ยมันขึ้นตรงนั้นน่ะได้เยอะ
ตรงไหน
นู่นไอ้มองนั่นน่ะมองทีนะ
อ๋อ ที่ใส่บนถนนนี่นะ
อืม
ปลาอะไรส่วนใหญ่เป็นปลาอะไร
ปลาขาวกับปลา นี่แหละ
ปลาเข็งนี่น้องปลาหมอ
ปลาไอ้นั่นปลาแง่งตะแง่งด้วย
อู้
ปลากระจ้องน่ะ
บ่ โอ้กำลังพอทอดเลยเด้ตาน้อย โอ้ นี่ครับ ใส่มองสามศูนย์ฝั่งนู้นมองอะไร
อันนั้นสามสามห้า
สามห้าตาน้องตาตาน้อยใส่กี่หัวนี่
ไม่ค่อยถูกแล้วอันนั้นตัวใหญ่ไม่
ตาน้อยใส่กี่หัว
สามอย่าง
สามเลยบ่อู้
อืมสามอย่างแต่สองเออสามหัว
ตาน้อยกี่ปีแล้วนี่ ถ้าน้ำไม่เคยถึงขนาดนี้กี่ปีแล้ว
โอ้มันอุดตรงนั้นโน้มันไปไม่ได้
บ่
ถ้าเปิดถ้าเปิดช่องนั้นมันก็ออกช่องนู้นเปิดตรงนู้นด้วย
ช่องตรง
ตรงสะพานอ่ะเออแต่เอ็นตัวนี้เข้าแต่ปีนี้เลยมันเยอะกว่า
ตะเอ็นนะอ๋อ ไม่ มัน มันไม่เคยมีแบบนี้มาตั้งหลายปีแล้วเนาะ
ไม่เคยมี <laughs> ก็ไม่ไม่ได้เปิดเปิดก็เสียดายปลาไง ปลาเลี้ยง
อืม
เสียดาย มันไปตรงบ้านตะอินเลยเออตรงนาตะอิน
ครับ โอ้ดูอ่ะ
ช่องนั้นมันรูมันเล็ก
โอ้จักรยานตาน้อยท่วมขนาดนี้ยังขี่มาได้อีกบ่
เสียดายรถ
ขั้นเทพ
ค่อยๆไปนะวืดวืดวืด
อืม ไหนปลา
นี่
หมึก โอ้
ตัว
อันนี้ปลาในม่องนี่นะ
นี อืม
ฮะตาน้อย นี่โอ้
อืม กลางวันมันติดปลา
อืม
หมอแต่กลางคืนมันติดปลาขาวเยอะ
ทอดเลยเนาะตาน้อยต้มสดสดน้ำ
โอ้เออได้ใส่บ่อยแล้วกินบ่อยแล้ว
เปรี้ยวๆเนาะ อืม
<laughs> ไปใส่ตรงนั้นก็ติดเหมือนกันพอน้ำมันเหลือน้อย
บ่ เมื่อเช้าโดนเยอะเลยใช่ไหม
ปลามีมันมีเยอะเหมือนกัน
อืม
ไปแล้ว
แล้วตาน้อยต้องกู้ไหมแบบนี้ กู้ตอนไหน
กู้ตอนเย็นเออไม่ได้กู้หรอกตอนไปพรุ่งนี้เช้าเลยอืม
อ๋อไว้แบบนี้เลยบ่ อ๋อ ก็มาดู
ไปมาเก็บปลาเอา
มาเก็บปลาเรื่อยๆอืม
อืมให้มันตาย
โอ้ สุดยอดเลยตาน้อย ได้อาหารการกินละ ไปตาน้อย
ไป
โอ้ไปตาน้อยขั้นเทพเลยปั่นจักรยานได้ <laughs> โอ้เนี่ยครับ บรรยากาศ
ได้ครับไปได้แล้ว
เออ เออ บรรยากาศเนี่ยฮะพี่น้อง บรรยากาศบ้านนา เนี่ยนะครับ น้ำท่วมก็ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่เนาะ ไม่เป็นวิกฤตอะไรมากมายนะครับ ก็ เอ่อ พอน้ำท่วมก็เอามองมาใส่ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ เนี่ย สถานการณ์น้ำ นะ เมื่อก่อนนี้ตรงนี้มันจะเป็นทางน้ำนะครับเนี่ย เป็นทางน้ำเนี่ยมันไหลผ่านตรง บ้านผมไปนู่นนะครับ ทะลุไปนู่นนะครับอนาคตถ้าเกิดมีการ ถมดินสร้างบ้านกันนะครับคงคงต้องใส่ท่อนะผมว่าเนาะ นะใส่ท่อให้มันไหลผ่านไปลงท่อใหญ่ตรงนู้นแล้วลงห้วยลง เอ่อ ทุ่งนานะครับแต่อย่างว่าครับอนาคตเรื่อยๆ มีการ ทำที่อยู่อาศัยนะครับมากขึ้นก็ ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งอะเนาะนะครับไม่รู้จะ น้ำนี่จะไปไงนะครับนู่นก็เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับนู่นสวยมากเลย นะครับราราคาหลักสามสิบกว่าล้าน เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสได้ไปคุยกันเนาะ เนี่ยนะครับใส่มองตรงนี้นะครับก็เก็บภาพ บรรยากาศ นะครับ บริเวณบ้านให้มาพี่น้อง มาชมแล้วก็เก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยนะครับอันนี้ก็ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าใช่ไหม หกห้า นะครับก็มีน้ำเยอะ เดี๋ยวพาไปดูตรงสระนะครับสระ นะครับเดี๋ยวพามาดู น้ำที่ขึ้นตรงสระหน้าบ้านผมนะครับเนี่ย นะครับบันไดก็จะเหลืออยู่แค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ขั้นนะครับขั้นที่สี่ก็ มีน้ำไปละ จากทั้งหมดบันไดนี่จะน่าจะประมาณสามสิบแปดเนาะ สามสิบแปด สามสิบเก้าขั้นนะครับ น้ำขึ้นสูงมา ท่วมขั้นที่สี่แล้ว นะครับบริเวณสระลูกนี้ พื้นที่สามสิบแปดไร่นะครับสระลูกนี้ ซึ่งเป็นหน้าบ้านนะครับก็จะมีกิจกรรมตรงนี้ก็จะมีกิจกรรม แข่งเรือนะครับเชื่อมสัมพันธไมตรีไทยกัมพูชาทุกปี นะครับเราก็จะสนุกสนานกันในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะครับ เเป็นกิจกรรมที่ชุมชน นะครับมา ทำกิจกรรมร่วมกัน นะครับก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนาน นะครับเดี๋ยวเก็บภาพมาฝากประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ